คลิปนี้มาเปรียบเทียบสนูบานนี่ ตัวนี้เป็นสนูหวาย กะแต่งได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขูดใบคัดใบกะถือว่า บางอยู่ในระดับ ใกล้เคียงความเป็นจริง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยบ่ทันได้ขัดลงไปอีกเพราะว่ามัน ย่านมันคันมันอ่อนจังซี่นะก็เลยบ่ทันได้มีไม้ เอาไว้ซะก่อนก็ว่ามันแต่งได้ส่ำนี้ตัวนี้คือสนู เปิ้นก้านตาล ก้านตาล ที่เฮ็ดล่าสุดเปิ้นยาวๆใส่คันเมตรแปดสิบ สองคันนี่ คันทอกันเมตรแปดสิบคือกัน ใบ ใบก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกัน เมตรสิบเซนทอกันคันทอกัน ทุกอย่างทอกันเข้าเข้าทอกันความแข็งของคันทอกัน เบิ่งสิแกงให้ฟังว่า หวายกับก้านตาล ลองหลับตาฟังเบิ่งว่าเสียงใดสิไปกว่ากัน ฟังน้ำเสียงของหวายตัวนี้คือหวาย เสียงไปบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ กะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเปิ้นยังอยากใหญ่อยู่ หรือคันยังอ่อนอยู่ ความโกงความหยังก็อยู่ในระดับเดียวกันนี่ เบิ่งการโกงก็อยู่ในระดับเดียวกัน อาจจะเป็นเปิ้นยังแข็งอยู่เปิ้นยังหนาอยู่จังซี่นะ เสียงก็เลยอยากบ่ขึ้นปานใดฟังก้านตาลบาดนี้ สำหรับก้านตาลนี่ ได้เอากระดาษทรายลูบลงอีก แต่กี้เสียงมันจะบ่เป็นแบบนี้เสียงมันจะ เหมือนกับว่ามันไปแล้วมันลบลงคือเปิดมันแข็งมันบิดไปบ่ได้ไกลจังซี่นะ เลยกระดาษทรายมาหุกอีกปรากฏว่าเสียงมันก็ สิอยากไหลจักหน่อย สิดีกว่าหวายอยู่ หวายนี่คงจะต้องทำการแก้ไข อีก สักระยะหนึ่งหลายเติบ อาจจะหาใหม่มาเฮ็ดคันแต่ว่า ความบางความหยังก็บ่ทันได้กล้าขัดลงคักนะ ใส่กันตัวนี้หวาย ตัวสีขาวนี่ก้านตาล เบิ่งเนื้อเบิ่งหยังมัน ความบาง ความบางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าหวายก็ยังมีความ จากหนากว่านิดๆ ตัวนี้หวาย ตัวสีตัวสีซ้ำๆนี่หวาย สีขาวนี่ก้านตาล ตัวนี้หวาย ตัวนี้ก้านตาล เสียงกะ อย่างที่ได้ยินนั่นล่ะ ดังบ่แพ้กัน แต่แต่งถือดังพอมันกันนะ ซ้ำกันเลยล่ะ อยู่ที่ฝีมือของผู้แต่ง <laughs> ตัวนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าสิแต่งแนวใด ว่านี่มีไม้เฮ็ดคันนะนะก็เลยโทษคันไว้ก่อนว่าคันอ่อนเสียงก็เลยดึงเสียงออกมาบ่ได้ สินะ เปิดมันก็สิใหญ่กว่ากันในจักหน่อยนึง เปิดไว้จะมีความใหญ่กว่านิดๆนี่นะ เลยบ่ฮู้แจ้งเห็นจริงเลยบัดเกี่ยวกับหวาย เพราะว่าไม้มันเบิดไม้เฮ็ดคันนะนะมันมีแต่คันที่เราแล้ว อ้ายเมื่อยฟังแล้วเป็นจั่งใดเสียงก้านตาลแฮปปี้ดีบ่ <laughs>